สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูแปลงนาข้าวนะครับอีกหนึ่งแปลงครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมร่มมณประเสริฐครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลห้วยขมิ้นอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับ
นะครับเรามาช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ครับแปลงนาข้าวของผู้ใหญ่กี่ไร่ครับ
30 ไร่ครับ
30 ไร่และแน่นอนครับผู้ใหญ่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์โฟทีมากี่รอบแล้วครับ
3-4 รอบแล้ว
3-4 รอบแล้ว ลดต้นทุน
ครับ
เพิ่มผลผลิต
ครับ ครั้งนี้ขีดประมาณ 2-3 ครั้ง
รอบหนึ่งนะฮะ
รอบหนึ่งครับ
แล้วรอบนี้ก็เอาอะมิโนบาวมาใช้
ใช่
ได้อะไรจากอะมิโนบาวครับ
ก็ทำให้ดินนุ่มขึ้น แล้วก็ย่อยสลายฟางได้เร็ว กว่าปกติ ก็คือประมาณถ้าเราทิ้งไว้ ปกติมันก็จะประมาณสักครึ่งเดือน อันนี้9 วัน 10 วันเราก็ทำเทือกหวานได้แล้ว
แล้วก็ดินเป็นไงครับ
ดินนุ่ม
ดินนุ่มเลย
ครับ
นะครับใส่ปุ๋ยอย่างนี้ก็เด้งดีเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็น้องใหม่ครับนี่ครับนี่ครับอะไรเอ่ย
โฟซอยครับ
โฟซอย
ครับ
นะเอามาฉีดไปกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว
ครับ
ได้อะไรบ้างจากการใช้โฟซอย
ก็ดูข้าวมันกินปุ๋ยดีแล้วข้าวมันก็โตดี ดิน
ข้าวมันก็โตดี
ครับ
แล้วรอบนี้เราลงพันธุ์ข้าวอะไรครับ
แล้ว ก็ขอ85
85
ยอดฮิต
ยอดฮิตเลยนะณเวลานี้เนาะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ข้าวอายุประมาณกี่วันแล้วครับ
40 50ประมาณ52 วัน
ประมาณ50วัน52วันเนาะแล้วลักษณะของต้นที่เอามาให้เราดูนี้คืออะไรฮะ
ก็คือรากมันจะเดินตลอดเวลารากขาวนี่แสดงว่ามันหาอาหารได้เก่งแล้ว ถ้าเป็นรากแดงๆนี้มันจะไม่ค่อยกินปุ๋ย แล้วต้นข้าวก็จะไม่ค่อยโต ถ้ารากขาวๆเนี้ยมันจะแตกกอดี แล้วข้าวมันก็จะโต ไปตลอด
อันนี้คือต้นเดียวใช่ไหมครับ
ต้นเดียว
ต้นเดียวเลย
ก็แตกมา10 11นับเมื่อกี้นี่
นะครับ
11 ต้น
ปกติอากาศหนาวๆแบบนี้เนี่ยรากจะสวยแบบนี้ไหมฮะ
ไม่สวยมันจะแดงๆ มันก็ไม่ค่อยจะกินปุ๋ยได้ต้นข้าว
นะครับ
อันนี้เห็นได้ชัดในขาวขาวออกเลย
โอ้สุดยอดจริงๆครับ
ครับ
แล้วแปลงนี้ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรหรือยังครับ
ยังเลย
ยาเชื้อราล่ะ
เชื้อราก็ยัง
ยังไม่ได้ใช้อะไรเลย
ไม่ได้ฉีดสักรอบเลย
ยังไม่ได้ฉีดเลย
ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับนะครับนี่ถือว่าช่วยให้พืชเจริญเติบโตดี
แข็งแรง
แข็งแรงด้วยนะครับ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆให้กับพวกเราได้ฟังวันนี้ ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ